สวัสดีค่ะ ค่ะ นอนหัวกะตื่น <laughs> นี่ตื่นสวยค่ะ 7 โมงเช้าโลด <laughs> ค่ะ มื้อนี้ข้อยอันสามช่างบ่ทันได้มาเนาะ ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ เพิ่นอันเฮ็ดครัวให้ค่ะ อันตะกี้บ่ได้ถ่ายเนาะ แต่บ่ทันได้แล้วค่ะ เพิ่นปิดน้ำก่อน ต้มน้ำล้างถ้วย ว่าสิล้างถ้วยให้มันแล้วก่อนที่เพิ่นสิมาซั่นเด้ค่ะ เมื่อวานไปกินเลี้ยงงานวันเกิดหมู่ค่ะ ว่าสิอัดลง อันเสียงเพลงมันดังก็เลยบ่ได้ลงค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี่คือครัวที่เพิ่น อันนี้เป็นตู้เนาะค่ะเนาะ ตู้เฮาเฮ็ดเอง โทรศัพท์ก็งกงี้ก็อยู่ โอ้ย เสาเพิ่นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่างแรกตื่นขึ้นมาต้องชงกาแฟก่อนค่ะ อันนี้เป็นกาแฟ ตอนนี้กาแฟยังมีโปรอยู่นะคะ ขอขายกาแฟจักหน่อยเด้อค่ะ กาแฟเอนเน่เนาะค่ะ กาแฟยายณีสวีเดน ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่เด้อค่ะเด้อ ใครสนใจก็ฟ้าวๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิเบิดเขตวันที่ 5 นี่ค่ะ 5 พฤศจิกาเนาะค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรอยู่ ถูกมากๆ เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ช้ามันสิกลับไปเป็นราคาปกติ ก็สิแพงกว่ากันนะคะเนาะ ก็ซื้อตอนนี้นะคะเนาะ ฮอดวันที่ 5 โปรโมชั่นฮอดวันที่ 5 เนี่ยค่ะ หนูดื่มมื้อละแก้ว บางมื้อก็สองแก้ว ตอนนี้น้ำหนักหนูลง <laughs> ขาหนูก็น้อยลง อันอยู่นี่มันบ่มีอันกิโลชั่งน้ำหนักเนาะ ก็เลยบ่ได้ชั่งค่ะ แต่ว่ารู้ว่าจ่อยลงเพราะหยัง เพราะว่ากางเกงมันหลวม อันตะกี้กางเกงมันฟิตเบิดเลยเด้ ใส่ XS ใส่บ่ได้ ตอนข้อยอยู่สวีเดนนะ ต้องใส่ S ขึ้นไปค่ะ ขาใหญ่ๆ กางเกงขาใหญ่ๆ ใส่ได้ ตอนนี้หลวมแล้วค่ะ <laughs> กาแฟนี่หอมนะคะ หอม รสชาติกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล 0% ยามมื้อเช้าตอนนี้บ้านเฮาอากาศเย็นๆ เนาะ หมอกลงค่ะ ก็เลยอัน ตื่นขึ้นมาก็ต้องชงค่ะ ค่ะ ฝากโปรกาแฟหน่อยเด้อค่ะเด้อเนี่ย หอมอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ สีเข้ม ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ซื้อสองห่อแถมห่อหนึ่งฟรีนะคะ ในราคา 550 บาท รวมค่าส่งจ้ะ ในไทย ในประเทศไทยนี่คือส่งฟรีนะคะ นี่ค่ะ หรือจะชงเป็นกาแฟเย็นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่ง เลาะเบิ่ง เดี๋ยวหนูสิเบิ่ง ให้เบิ่งครัวเด้อค่ะเด้อ <laughs> ฝากโปรกาแฟหน่อยเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เนี่ยค่ะ ซื้อสองห่อแถมฟรีหนึ่งห่อจ้ะ ฟ้าวๆ หน่อยเด้อค่ะเด้อ ข่อยก็กินบ่ทันได้เบิดห่ออยู่ค่ะ เนี่ย เมื่อวานข่อยก็ให้อันหลานไผ่มันเอาไปลองซองหนึ่งเนาะค่ะ ข่อยดื่มบ่ทันได้เบิดซองอยู่ เบิดห่ออยู่ค่ะ ห่อหนึ่งมี 10 ซองจ้ะ น้ำหนักข่อยลง เห็นผลค่ะ เห็นผลภายในหนึ่งซองเลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งซอง หนึ่งห่อนะคะ เห็นผลเลย น้ำหนักค่อยๆ ลงค่ะ ถ้าเฮาได้ไปสามห่อเนี่ยค่ะ ทานเดือนหนึ่งเนาะ น้ำหนักลง น้ำหนักนี่คือเห็นผลเลยค่ะ น้ำหนักสิลง เอาเสียงหมาเป็นหยัง เอา วันนี้มาเบิ่งครัว แต่กี้เป็นครัวไทยเนาะค่ะเนาะ กะบ่ค่อยมีหม่องวางของวางหยัง อันนี้บ่ทันได้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตู้นี้เพิ่นสิได้เช็คอีก เนี่ยค่ะ อันนี้คือเฮาออกแบบเอง เฮาสิเอาแบบใดเนาะ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดตามที่เฮาออกแบบค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้เรียบร้อยดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันดุงออกมา เห็นบ่ เพิ่นต้องมาเก็บงานตรงนี้ก่อนเนาะ ค่ะ ไม้นี่ก็หาซื้อเอานำโกบอนค่ะเพื่อนๆ เนี่ย แต่ว่าไม้ที่เป็นโต๊ะนี่คือ พวกหนูซื้อไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว ตั้งแต่บ่ทันได้ไปสวีเดน ซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้มันอาจสิหายากแล้วเนาะ ที่เป็นไม้สีเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เขามีไม้สีนี้ นี่ค่ะ สิมีสีนี้ค่ะ ตอนนี้ สีออกขาวๆ นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็น คือเฮาอยากได้แบบใดบอกเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดตามที่เฮาออกแบบ ที่เฮาอยากให้เพิ่นเฮ็ด อันนี้ฮกจักหน่อยเด้อค่ะ กำลังว่าสิล้าง ต้มน้ำอยู่ ต้มน้ำร้อนล้างเนาะค่ะเนาะ ไม้สีนี้หายากแล้วค่ะ เพิ่นเคลือบสี่รอบเนาะ เคลือบอันน้ำมันสี่รอบ เพื่อกันน้ำซึมกันหยังเสีย ไอ้โต๊ะซุมเนี่ยเพิ่นเฮ็ดดี แล้วก็ตรงนี้คือกัน อันนี้เป็นไม้สีขาวนะคะ ที่เป็นไม้แบบเดียวกับเฮ็ดตู้ เวลาทาสแลกทาอีหยังลงไปแล้วเนี่ย มันก็สวยค่ะ มันสิเงาขึ้น มันสวย มันสิสวยขึ้น อันหูจับนี่เฮาก็ออกแบบเองค่ะ เฮาอยากได้หูจับแบบใดเฮาก็บอกเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ด <laughs> ช่างไม้คนนี้เพิ่นเฮ็ดงานดีค่ะ เพราะว่าลาวมักเฮ็ดงานไม้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตู้ หรือเฮาสิเฮ็ดเป็นโล่งๆ จั่งซี้ก็ได้ อันนี้เป็นห้องเก็บพวกอันใดที่เฮาใช้ดูเนาะ อยู่ใกล้มือเฮาซะ ส่วนอันนี้ข้อยก็เก็บครกเก็บสากไว้ <laughs> ของยังเอาเข้าบ่ทันได้เบิด กองอยู่ห้องอันนั้นหลาย เพราะว่าอันนี้ข้อยบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดชั้นเนาะ มันก็เลย เพราะมันเป็นพวกขวดสูงๆ พวกน้ำปลาร้า พวกอิหยังซะ เก็บใส่ตู้ไว้ค่ะ เฮือนข้อยบางแนวมันอันนั้น เพิ่นเฮ็ดบ่ค่อยดีเบิ่งเนาะ ต้องมาซ่อมแซมเฮ็ดใหม่เบิด ส่วนตู้เด้อค่ะ ตู้เนาะ เดี๋ยวซูมออกอย่างไร ตู้นี้เฮาก็ออกแบบเองเนาะ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดตามที่เฮาออกแบบค่ะ ก็เฮ็ดยากอยู่ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดยากอยู่ เพราะมันยากตรงที่มาประกอบเนาะค่ะ แต่ละอันนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะ ก็ซั่นนี่ อันนี้เฮาใช้เป็นไม้อัด ใช้เป็นไม้อัด ใช้แบบบางหรือแบบหนาแล้วแต่เฮาสิมักค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดให้ตามที่เฮาสั่งของมา เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้นะ อันนี้ก็สิเป็นประตูเนาะ นี่บ่ทันแล้ว ส่วนตรงนี้ค่ะ แฟนหนูออกแบบให้เปิดช่องนี้ไว้ บ่ให้มีอันประตูเนาะค่ะ บ่ให้มีประตู เพราะว่าหนูสิเอาไมโครเวฟใส่นี่ เอาไมโครเวฟใส่เป็นพวกปิ้งขนมปัง พวกอิหยังซี้ค่ะ ที่เฮาบ่ต้องเปิดตู้ ที่เฮาบ่ต้องเปิดตู้นะคะ อันนี้มันมีหูจับ <laughs> มันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ ค่ะ เพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ต้องมาขัด ต้องมาทาสแลก ทาอิหยัง เอ้ย ทาพวกน้ำมันนะคะ ที่ อันนี้ลาวเฮ็ดตัดเป็นเครื่องให้นะคะ ฝาตู้ อันประตูเนี่ยค่ะ ฝาตู้เนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นชิ้นเดียวเลยจ้ะ มันสิหนักเกิน มันสิหนักเกินเนาะ เพราะว่าไม้มันหนาค่ะ มันสิหนัก มันอาจสิหย่อน อาจสิตกในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตัดเครื่องค่ะ เฮ็ดเป็นสี่ชิ้นเนาะ อันนี้ก็เฮ็ด อันนี้ก็ปิดคือกันค่ะ เป็นปิดคือกัน แต่ว่าให้เพิ่นเฮ็ดเป็น บ่ให้มันเป็นชิ้นเดียวลงมาทั้งเบิดจั่งซี้นะ มันสิหนักเกินไปเนาะค่ะ อันนี้ก็สิตัดคือกันนะคะ ลาวเฮ็ดงานดีอะ แต่บางเรื่องบางอันนั้นเฮาก็ต้องคอยเบิ่งนำเพิ่นเนาะ เพราะแฟนข้อยเป็นคนละเอียด อันนี้ข้อยเอามาแต่สวีเดน <laughs> โต๊ะซุมนี้ โต๊ะอันนี้ห้อง เอามาแต่สวีเดนค่ะ ผัวข้อยลาวส่งมาทางเรือนี่ เป็นไม้ของไอเคียเนาะ อีเคีย แล้วมันทนนะคะ อันนี้มื้อนั้นข้อยเอาหม้อเหล็ก หม้อเหล็กมาตั้ง <laughs> ติดไม้เลย อันนี้ก็มาจากสวีเดน ไอเคีย ตู้นี้ก็มาจากสวีเดน อันนี้เป็นตู้ออฟฟิศดอก เอามาใส่ถ้วยใส่จานชั่วคราวค่ะ เพราะว่ามันบ่มีตู้ใส่เนาะตะกี้ มันเป็นตู้ธรรมดา ธรรมดามันใส่ของหลายบ่ได้ ตู้อันธรรมดาบ้านเฮาเนาะ ค่ะ ก็เลยถ้าตู้นี้แล้ว เก็บอาหารแห้งเก็บหยังเนาะค่ะ สวยมากเลยค่ะ พอใจอยู่ <laughs> ครัว มันก็ยากนำจั่งซี้ล่ะค่ะ ข้อยบ่ค่อยได้มีเวลาเป็นส่วนตัว บ่ค่อยได้มีเวลาเป็นของเจ้าของ เพราะว่ามันต้องคอยแปลภาษาให้เขา ช่างเพิ่นก็บ่ได้ภาษาเนาะ อันนี้ก็สวยนะ เนี่ย ไม้นี่สีเดียวกับตู้ข้างหลังเฮานี่ ทาอันน้ำมันขึ้น มันสิเงาขึ้นจั่งซี้เลยเนาะ แล้วงานแล้วตรงนี้ค่ะ ก็สิอาจสิ ถ้าบ่ได้เฮ็ดต่อก็พักสักคราวหนึ่ง แล้วก็จั่งมาเปลี่ยนฝ้า สิเปลี่ยนฝ้าเปลี่ยนหยังอีกเนาะค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นฝ้าแขวน เพราะว่าอันใดมันก็เข้ามาซี้นะ เห็นบ่ค่ะ <laughs> เพิ่นใส่ฝ้าสูงเกินไป <laughs> ฝ้าน่ะมันต้องต่ำลงมาอีกใช่ไหม มันต้องปิดขอบอันนั้น เพิ่นขึ้นเทิงเลย <laughs> แมงมันเข้า มดมันเข้าเนาะค่ะ สิเปลี่ยนเป็นฝ้าเรียบทั้งหมดเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดบ่แล้วเนาะ ต้องหาแนวมาเฮ็ด <laughs> มันมีแต่แนวเฮ็ดบ่แล้วเห็นบ่คะ โอ้ ค่ะ จั่งใดก็ฝากโปรกาแฟแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ซื้อสองห่อแถมห่อหนึ่งค่ะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ในไทย ในไทยบ่ต้องห่วงค่ะ เพื่อนๆ แค่อันนั้น เขียนคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ คอมเมนต์ในอันใต้วิดีโอนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวหนูสิตอบกลับ ถ้าอยากติดต่อทางไลน์ในหยังสั่งของซี้เนาะ ก็เข้าไปสแกนอัน QR code ที่หนูลงไว้หม่องอันเป็นรูปภาพนะคะ หรือว่าเข้าไปสแกน QR code ในวิดีโอที่หนูถ่ายทอดสดมื้อนั้นก็ได้ สแกนผ่านหน้าจอค่ะ เข้ากะเพิ่มเพื่อนทางไลน์ แล้วกะสั่งสินค้าได้ค่ะ หรือบ่ซั้นก็เข้ามาทางเฟซบุ๊กเมสเซนเจอร์ก็ได้จ้ะ เนาะ อยู่หน้าโปรไฟล์วิดี หน้าโปรไฟล์ช่องอะค่ะ มี บ่ลองบ่รู้เด้อค่ะ กาแฟตัวนี้ ถ้าผู้ใดอยากน้ำหนักลดเนาะ กินแซ่บแต่ย้านอ้วนจั่งซี้ค่ะ มักกินแต่ย้านอ้วน นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้ใส่ได้เลยค่ะ ข้อยสั่งเอสเน่มาขายคู่กันอยู่ค่ะ เอสเน่ แล้วก็โกโก้สั่งมาอยู่ค่ะ พอได้ขายใส่กันซี้นะ เนาะ ข้อยก็มือใหม่เนาะ หาลูกค้า <laughs> ค่ะ ก็เลยบ่กล้าสั่งมาหลายค่ะ ขายออกเบิดเฮาจั่งสั่งใหม่ประมาณนี้ค่ะ จ้า จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ สนใจก็ติดต่อมา <laughs> ขอบคุณจ้า
ตัวนี้ไว้ส่ำเก่า ต้องปรับจากตัวเทิงดึงจอก ตัวนี้เอาไว้ส่ำเก่านี่